แล้วนำข้าวสารเสก กรอกไปที่ปากศพ หมอเริ่มจุดเทียนลนเอาน้ำมัน จากหน้าผากหรือคางของศพ พร้อมกับบริกรรมคาถาไปด้วย จนได้น้ำมันตามที่ต้องการ ก็ได้ป้ายน้ำมันพรายลงที่แขนของฟ้า โดยที่ฟ้าไม่รู้ตัวอะไรเลยทำให้คืนนั้น จบลงด้วยการหลับนอน เอกพอใจเป็นอย่างมากที่ทำให้ฟ้า ตกเป็นของเขาได้ในที่สุด อยากหลับนอนกับเอกทุกๆคืน พอเอกไม่ยอม ก็ทำให้ฟ้าโมโหทุบตี จนเขาเริ่มทนไม่ไหว อ่อนเพลียในร่างกายเกิดล้มป่วย เอกไม่รีรอ ที่จะคิดทางออกว่าจะทำยังไง หลวงพ่อได้ทำการแก้มนต์ดำด้วยการนำคุณไสยน้ำมันพราย มาแก้เอาผ้ายันออก แล้วนำดอกไม้ธูปเทียน มาวางบนผ้าขาว
ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน
แล้วเธอก็รีบเดินหนีออกไป ยังไม่ทันได้รับคำตอบ เอกรู้สึกโล่งอกกับสิ่งที่ทำเพราะอย่างไรก็ตาม คนที่รักกัน ก็ไม่มีข้อแม้ใดๆในเรื่องของหน้าตาเลยครับ
สัมผัสรสชาติแท้ของมัทฉะพรีเมียม คัดสรรจากยอดอ่อนชาเขียว 100%ให้กลิ่นหอมละมุนสีเขียวสด และรสชาติเข้มข้นอย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะชงดื่มแบบดั้งเดิม หรือใช้เป็นส่วนผสมในเมนูโปรด ก็ได้คุณภาพระดับพรีเมียม สั่งเลยตอนเนี้ย เพื่อเปิดประสบการณ์มัทฉะแท้ที่คุณเองต้องหลงรัก